ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของมโหสถบัณฑิต เป็นอันว่าในตอนก่อน พระเจ้าวิเทหราช พร้อมไปด้วยคณะติดกับ เข้ามาอยู่ในแดนของพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ต่างคนต่างก็ปรึกษาหารือกัน อาจารย์ทั้งสี่หมดทาง ถึงกับว่าจะต้องหาทางให้มโหสถช่วย หวังว่าบรรดาท่านผู้ฟังและลูกหลานที่รัก ก็คงจะยังไม่ลืมอาการทั้งหลายเหล่านั้นเรื่องราวต่างๆมาวันนี้เรามาต่อกันไปเลย ว่าพระเจ้าวิเทหราชเมื่อได้สดับคำของเทวินก็ทรงระลึกถึงเหตุ ทรงระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระองค์ได้ทรงกระทำไว้แก่มโหสถ จึงไม่สามารถจะตรัสกับมโหสถได้ แต่ก็ได้คร่ำครวญจนมโหสถได้ยินถนัดว่า บุคคลผู้แสวงหา แก่นต้นกล้วยนะดูภาษิตนะลูกนะ บุคคลผู้แสวงหาแก่นต้นกล้วย แล้วแก่นไม้งิ้วไม่ได้ฉันใด เราก็แสวงหาอุบายที่จะปลดเปลื้องให้พ้นทุกข์ จากปราชญ์ทั้งห้าไม่ได้ฉันนั้น นี่ทรงปรารภ ทั้งนี้ก็หมายความว่าไอ้ต้นกล้วยก็ดีต้นงิ้วก็ดีมันไม่มีแก่น หมายถึงว่าเวลานี้ความทุกข์จากพระองค์มีมาก ขนาดขั้นจะถึงสิ้นชีวิต แต่ว่าบรรดานักปราชญ์ทั้งห้าคนก็ไม่มีใครคิดที่จะช่วยเหลือ แล้วก็ทรงตรัสต่อไปว่าช้าง อยู่ในที่ไม่มีน้ำ ที่นั่นก็หาเป็นประเทศใหม่เป็นประเทศใหม่หมายความว่า ช้างน่ะถ้าอยู่ในที่ที่ไม่มีน้ำ ที่นั่นก็ไม่ควรจะเป็นที่อยู่ของช้างเพราะช้างเป็นที่อาศัยน้ำข้อนี้ฉันใด เราอยู่ใกล้กับคนเขลาคนชั่วคนขลาด คนหาปัญญาไม่ได้ก็ชื่อว่า อยู่ในสถานที่อันไม่ใช่ประเทศฉะนั้นไม่ บัณฑิตทั้งห้าคนจะหาคนที่เป็นที่พึ่งของเราแม้แต่สักคนเดียวก็ไม่มี นี่ความจริงเวลาก็เขาเป็นที่พึ่งให้ เขาแนะนำแล้วว่าสิ่งนี้มันเป็นอันตรายแต่อาศัยควายแก่อยากจะกินหญ้าอ่อน ไม่รับฟังคำตักเตือนของคนที่ก็ทราบแล้วว่ามโหสถเป็นคนฉลาด แต่ถ้าว่าบรรดาลูกหลานที่รัก ภาษิตโบราณนั้นกล่าวว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง สองขายันเยมันก็ต้องเซลงบ้าง เป็นอันว่าพระเจ้าวิเทหราชถึงแม้ว่าจะเป็นกษัตริย์ แต่ก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาที่ยังหนาแน่นไปด้วยกิเลส เราจะไปโทษท่าน ว่าท่านเลวก็ไม่ได้ ถ้าตามกฎของศาสนาก็ถือว่ากฎของกรรม ถ้าบรรดาลูกหลานบังเอิญจะพบเหตุอย่างนี้ขึ้นมาบ้าง ก็จงตัดสินใจว่าถ้าเราจะพึงตายเพราะเหตุนี้ ก็ถือว่าในการก่อนเราทำกรรมไม่ดีไว้ แต่ว่ากรรมอย่างพระเจ้าวิเทหราชก็จงอย่าพึงโทษชาติก่อน นั่นมันเป็นเรื่องราวของชาตินี้ ที่หลงในอิสตรี จนเกินไปที่ตั้งใจคิดว่าศัตรูจะมาเป็นมิตร ความจริงเรื่องศัตรูที่จะมาเป็นมิตรนี่ต้องคิดให้มาก ไม่มีศัตรูตนใดที่ตั้งใจจะเป็นมิตรที่ดีสำหรับเรา การที่เขาเข้ามาทำดีนั้นหวังให้เราหลงกลของเขา แต่ว่าเขาอาจจะไม่ลงมือประหารเอง ขณะที่เราจะถูกประหารและถูกทำร้าย เขาอาจจะอยู่กับเราแล้วก็ช่วยเราป้องกัน แต่นั่นเป็นการเปิดจังหวะให้เพื่อนของเขาหรือคนเขาประหารเราต่างหาก ข้อนี้ขบรรดาลูกหลานที่รักฟังแล้วก็จำไว้ด้วย จงคิดว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเรา และก็พร้อมกันนั้นว่าก็จงคิดว่าคนทุกคนอาจจะประหารเราเมื่อไรก็ได้ เพื่อนจะเป็นศัตรูกับเราเมื่อไรก็เป็นได้ คุยกันต่อไปว่าหัวใจของเรานี่หวั่นไหว ปากของเราก็แห้งผาก เราเป็นเหมือนถูกไฟเผากลางแดด ย่อมจะไม่ดับได้โดยง่ายนี่เป็นการลำพึงลำพันของพระเจ้าวิเทหราช เตาของช่างทองร้อนระอุภายในนะ แล้วก็ภายนอกไม่ร้อนฉันใด หัวใจของเราเร่าร้อนอยู่ภายในแต่ภายนอกมันไม่ร้อนเหมือนกันมโหสถบัณฑิตได้สดับพระราชดำรัสก็เกิดความสงสาร กลับเห็นพระองค์ทรงมีพระเสโทคือเหงื่อหลั่งไหลสมพระวรกายและพระพักตร์หน้าเหงื่อไหลซีดแสดเรื่องไหลไหลโสม ตอนนี้จะตายแล้วนี่ ควายแก่อยากจะกินยาอ่อนจำไว้นะ บรรดาควายแก่ทั้งหลายที่ปรารถนายาอ่อนจงจำไว้ แค่บ้านพังไม่เป็นไร ถ้าควายชุดไหนหรือท่านผู้ใดเป็นผู้บริหารประเทศ ถ้าติดหญ้าอ่อนแล้วก็ระวังระวังหน่อย ในสมัยก่อนๆและในสมัยนี้ก็อาจจะมี ที่มีความหลงไหลในสตรีนั้นมีมากบางท่านเป็นผู้ทรงอำนาจใหญ่ แต่ก็ต้องบรรลัยไปด้วยอำนาจของอิสตรี ถึงก็อยู่ในประเทศของเราไม่ได้ต้องไปตายต่างประเทศก็มีในการก่อนโน้นนะนานมาแล้ว การจะปฏิบัติงานทุกอย่างต้องถือประวัติศาสตร์เป็นสำคัญ ถ้าทิ้งประวัติศาสตร์คือกิจที่เขาทำมาแล้วเราจะคิดว่าเราดีแต่ผู้เดียวนั่นไม่ช้าเราก็พัง ประวัติศาสตร์เป็นที่พึ่งของคนทุกคน เป็นอันว่าพระเจ้าวิเทหราชโอ้โหเสียเหงื่อโทรมพระพักตร์ และก็ ทรงเช็ดอยู่บ่อยๆมโหสถสงสาร จึงได้กราบทูลให้เบาพระทัยว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์ทรงอย่าวิตกกังวล พระราชทัยไปเลยพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าขอรับอาสา ข้าพระพุทธเจ้าขอรับอาสาปลดเปลื้องพระองค์ผู้เป็นเหมือนดวงเสมือนดวงจันทร์ หรือว่าศูนย์ถูกหรือว่า แหมเขาบอกว่าศูนย์ไม่เฉยๆเนี่ย ข้าพระพุทธเจ้าจะทรงจะปลดเปลื้องพระองค์ผู้เป็นเสมือนดวงจันทร์และสุริยุปราคา นะ ซึ่งถูกราหูจับ เหมือนช้างติดลม หรือว่าเหมือนงูที่ติดอยู่ในกระโปรง หรือว่าเหมือนนกที่ติดกรงหรือว่าปลาที่อยู่ในแหให้พ้นจากความลำเค็ญ ข้าพระพุทธเจ้าจักให้กองทัพปัญจาลนคร หนีไปเหมือน <coughs> หนีไปเหมือน ไล่ฝูงกาไปด้วยก้อนดินฉะนั้นพระเจ้าค่ะไม่ นี่ฟังวาทะแล้วก็จำนะลูกหลานที่รัก ถ้าผู้ใหญ่หัวดื้อ หรือผู้บังคับบัญชาหัวดื้อแต่ว่าเราจะปล่อยให้ความพินาศเกิดขึ้นไม่ได้ หาทางป้องกันความพินาศเสียก่อนแต่ก่อนที่จะช่วยก็ควรจะสั่งจะสอนให้มีรู้สึกสำนึกตัวอย่างมโหสถทำกับพระเจ้าวิเทหราช แต่ว่าวิธีทำจงอย่าทำด้วยความเย่อหยิ่ง จงศึกษาจริยาของมโหสถเป็นสำคัญ การเตือนให้รู้สำนึก เป็นของดีแต่ลีลาการเตือนต้องฉลาด และการกระทำก็ต้องดูหน้าคนต้องดูโอกาส ว่าหน้าคนในใจคนผู้นั้นเราจะทรมานโดยวิธีไหน จะตักเตือนด้วยวิธีใดนี่ต้องฉลาดถ้าไม่ฉลาดมันก็เป็นโทษ เป็นนั้นว่าคุยต่อไป เธอกราบทูลว่าหากข้าพระพุทธเจ้า มิได้ปลดเปลื้องพระองค์ให้พ้นจากที่คับขันได้แล้วไซ ปัญญาของข้าพระองค์จะมีประโยชน์อะไร หรือบุคคลเช่นข้าพระองค์จะมาเป็นอมาตย์จะมีประโยชน์อะไรนี่ก็ด่าโหเห็นไหม แกด่าอาจารย์ทั้งสี่ที่อาจารย์ทั้งสี่ยุยงส่งเสริมให้พระเจ้าวิเทหราชรับนาง พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำของมโหสถก็กลับได้ความอุ่นพระทัยขึ้นว่า บัดนี้เราเห็นจะรอดตายแล้ว ทุกคนที่อยู่ในสถานที่นี้ต่างพากันแสดงความยินดีทั่วหน้ากันเห็นไหม ไอ้โง่แกมหยิ่งแบบอาจารย์ทั้งสี่นะลูกหลานที่รักจงอย่าทำนะ ถ้าอะไรไม่สามารถก็บอกว่าไม่สามารถ ที่พระพุทธเจ้าทูลตรัสว่านิสมะกระนังเสโย ให้ใคร่ครวญใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า การมาคราวนี้ก็เพราะอาศัยอาจารย์ทั้งสี่ยุยงส่งเสริมพระเจ้าวิเทหราช และถูกกลลวงของเขานี่โดยการไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาคิดว่าข้าศึกเป็นมิตรมันไม่มีที่ไหนมันของง่ายๆฝ่ายอาจารย์เสนกก็พูดละล่ำละลักด้วยความดีใจว่าท่านบัณฑิต ท่านจะพาพวกเราทั้งหมดไปได้ยังไง มโหสถก็ตอบว่าคอยดูอยู่ก็แล้วกัน ว่าเราจะพาพวกท่านไปได้ยังไง และมโหสถจึงได้ออกคำสั่งทหารด้วยเสียงเฉียบขาดว่า ท่านทั้งหลาย จงเปิดประตูอุโมงค์ ประตูห้องเครื่องยนต์ คือประตูห้องนอน101ห้อง ดวงประทีป101ดวง เนี่ยเขาสั่งเปิด พระเจ้าวิเทหราชพร้อมด้วยเหล่าเสนาและอำมาตย์ข้าราชบริพาร จะเสด็จไปทางอุโมงค์บัดนี้ทำงานเดี๋ยวนี้แหมสั่งเด็ดขาด เหล่าทหารที่มโหสถวางประจำหน้าที่ไว้ต่างก็เปิดอุโมงค์ ทันใดนั้นภายในอุโมงค์ก็มีแสงสว่างทั่วไป ท่านบอกงามคล้ายๆกับเทวสภาคือที่ประชุมของเทวดา เสร็จแล้วทหารจึงได้บอกมโหสถให้ทราบว่าได้เปิดอุโมงค์แล้วครับ มโหสถจึงได้กราบทูลพระราชาว่าได้เวลาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระองค์จงเสด็จลงจากปราสาทเถิด พระเจ้าวิเทหราชเสด็จลงจากปราสาท มโหสถจัดให้เสนกนำเสด็จ ต่อมาพระราชาพร้อมด้วยอมาตย์ข้าราชบริพาร และตนเองก็เดินตามเสด็จไปข้างหลัง เมื่อพระราชาทอดพระเนตรอยู่ภายในอุโมงค์อย่างตะลึงมาตะลึงตะลาน ค่อยๆย่างพระบาท เสด็จไปทีละน้อยละน้อยมโหสถต้องเตือนบ่อยๆว่านี่รีบไปเร็วๆสิประเดี๋ยวตายหรอก จะไปมัวชมความงามนี่ไปเดี๋ยวตาย นี่เพราะอาศัยติดความงามเนี่ยถึงมาติดกับเขาเนี่ย บรรดาทหารอีกเหล่าหนึ่งที่มโหสถวางไว้เมื่อรู้ว่าพระเจ้าวิเทหราชเสด็จมา จึงนำพระนางสลากเทวี ซึ่งเป็นพระราชชนนีของพระเจ้าจุลนีพรหมทัต และพระนางนันทาเทวีมเหสีของพระเจ้าจุลนี และก็ พระปัญจาระราช อะไรนะ พระปัญจาระจันทกุมารราชโอรส และนางสาวพระนางสาว เดี๋ยวเรานางเฉยๆก็มีผัวแล้วที หนังสือบอกนางเฉยๆต้องนางสาว และก็พระนาง ปัญจาระจันทีพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ออกจากอุโมงค์ให้ประทับที่พระพรากว้างๆสวยภายใต้ดินนะว่ากันสวย พระเจ้าวิเทหราชเสด็จพระราชดำเนินออกจากอุโมงค์ นะ ออกจากอุโมงค์มากับอุโมงค์กับมโหสถ กษัตริย์ราชวงศ์ทั้งสี่พระองค์ครั้นทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าวิเทหราชกับมโหสถ ก็ทราบว่าได้ถูกคนของมโหสถหลอกจับตัวมาเสียแล้ว ต่างก็ตกพระทัยกันแสงให้คร่ำครวญอยู่อย่างน่าเวทนา ขณะนั้นเป็นยามราตรีคือเงียบสงัดกลางคืนเริ่มดึกแล้วนี่นะ เสียงคร่ำครวญของกษัตริย์ทั้งสี่ได้ยินไปถึงพระเจ้าจุลนีพรหมทัต พระเจ้าจุลนีเกือบจะตรัสออกมาว่านั่นดูเหมือนเสียงของพระนางนันทาเทวี อัครมเหสี แต่ก็ยังไว้ไม่ได้ตัดอะไรออกไป เพราะก็ทรงเกรงจะถูกเย้ยหยันจากหมัดและข้าราชบริพาร ว่าพระองค์นี่ช่างห่วงใยพระทัยแต่วัดถึงมเหสีมาก ถึงกับระแวงไปว่าไอ้เสียงที่มันดังเข้ามานี่นะ เสียงที่ดังเข้ามาได้เป็นเสียงเมียแม้เวลานี้จะรบกันใจยังห่วงเมียอีกมันก็ต้องน่าคิด ทั้งที่พระองค์ไม่เห็นมเหสี จึงไม่ได้ตัดอะไรออกไปแต่ก็ไม่หายความวุ่นวายพระทัยชักยุ่งสิ นี่มันเสียงอะไรมาร้องกริกกราดกริกกราดคล้ายๆกับเสียงเมียเรานี่หว่า แต่ในกองทัพที่เรายกกำลังมาเป็นแสนๆนี่ไม่ได้มีผู้หญิง แต่เสียงผู้หญิงไม่เกิดยังไง แต่ว่าอาศัยขัตติยมนะในความเป็นพระราชา ต้องนิ่งไว้ มโหสถนำเสด็จพระเจ้าวิเทหราช ประทับบนพระพราเรียบร้อยแล้วจึงได้เชิญพระนางปัญจาลจันที ตประทับบนกองรัตนะกองแก้วนะ จัดพิธีอภิเษกสมรส แต่งงานทั้งเสร็จ โดยกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชให้ทรงรับพระนางเป็นมเหสี เป็นอนุวิธีสมรสกันในคืนนั้นก็เสร็จ เรียบร้อยไม่ยาก มันไม่มีอะไรยากเนื้อต่อเนื้อ ใจต่อใจ เมื่อความต้องการมีเสมอกันมันก็ไม่มีอะไรเป็นเครื่องขัดข้อง แต่ว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชาเวเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ภัยอันตรายเกิดจากความรักความรักที่อยู่สองครองคู่ไม่มีอะไรเป็นสุข นี่เป็นเรื่องของพระแต่เรื่องของชาวบ้านพระก็ไม่ขัดคอเหมือนกัน ในตอนนี้ท่านกล่าวว่าพระเจ้าวิเทหราชเสด็จกลับมิถิลานคร มโหสถได้กราบทูลพระเจ้าวิเทหราช พร้อมด้วยกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ ให้ลงจากพระพลาแล้วก็เชิญเสด็จประทับเรือ300 ลำซึ่งเตรียมเทียบไว้ล่วงหน้าแล้ว เมื่อพระเจ้าวิเทหราช เสด็จประทับบนเรือนะ พร้อมไปด้วยกษัตริย์ทั้งสี่แล้ว มโหสถก็ยืนอยู่ริมฝั่งคงคามาถวายอนุศาสน์คำสอนอนุศาสน์นี่นะ อนุศาสนแปลว่าตามสอนนะ ให้ศาสนะนี่แปลว่าคำสอนอนุแปลว่าตาม ตามคือแนะนำว่าอย่าถือว่าสอนถือว่าแนะนำหรือถวาย ถ้าว่ากันอย่างภาษาไทยๆให้มันสลวยสลวยหน่อยๆถวายความเห็น ว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นจอม ประชากร ขอพระองค์จงปฏิบัติกับกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ ให้เป็นเหมือนเมืองพระประยุรญาติอย่าถือว่าเป็นศัตรู เหมือนกับญาติสนิทของพระองค์อย่า ทรงดูหมิ่น ขอให้ทรงเคารพต่อพระญาติผู้ใหญ่ ทรงรักเอ็นดูต่อพระญาติผู้น้อยเถิดนะ พระเจ้าวิเทหราชรับคำของมโหสถว่าดีแล้วพ่อมโหสถ เราจะปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าทุกประการ ทรงเห็นว่ามโหสถยืนอยู่ริมฝั่งไม่ขึ้นเรือ ยังได้ทรงเตือนมโหสถว่าพ่อมโหสถ เจ้าจะมัวรีรออยู่ทำไมเรารีบขึ้นเรือเถิดเราจะได้รีบไปกันให้พ้นเงื้อมมือของข้าศึก สำหรับมโหสถจึงได้กราบทูลว่าขอเดชะข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์ จะทรงละทิ้งผู้ที่จะนำมาจากมิถิลานคร แล้วเอาตัวรอดไปแต่ผู้เดียวไม่ได้ ข้าพระองค์จะกลับพร้อมกับบรรดาเสนาคณิกร ในภายหลังขอเชิญพระองค์เสด็จไปก่อนเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชจึงตรัสว่าพ่อบัณฑิต เจ้ามีทหารอยู่น้อยจะทานกำลังทหารจำนวนมาก ของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตไหวหรือ มโหสถก็กราบทูลว่าถ้าบุคคลมีความเฉลียวฉลาด นี่เป็นเรื่องใหญ่ ท่านบอกว่าแม้บุคคลนี้ถ้ามีความฉลาดนะใช้ปัญญานี่เป็นเรื่องสำคัญ แม้ว่าจะมีกำลังทหารน้อยก็ย่อมสามารถจะต่อสู้กับบุคคลที่โง่เขลาเบาปัญญา แม้มีเสนาคือทหารอยู่มากได้ ดวงอาทิตย์ดวงเดียวยังสามารถกำจัดความมืดให้หมดไปได้เห็นไหม แต่หมายว่าดวงอาทิตย์นั้นดวงเดียวเท่านั้นไอ้ความมืดมันทั้งโลก แต่เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วแสงสว่างก็ทับความมืดทำโลกให้สว่างได้ฉันใด คนที่มีปัญญามากกว่าซึ่งมีกำลังน้อย ก็สามารถจะใช้ปัญญาเข่นฆ่าบุคคลที่มีกำลังมากกว่าได้ให้พ่ายแพ้ไป เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ลูกหลานที่รักเรื่องปัญญาเรื่องความคิด อย่าทำอะไรสักแต่เพียงเขาว่าอย่างเวลานี้มีคนหลายคน ตามที่เห็นว่าชอบทำตนเป็นคนทุจริตคิดไม่ชอบ จงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า ซึ่งมันเป็นเวลาที่ไม่ไกลนักบรรดาคนทุจริตทั้งหลายนี้จะกลายเป็นศพ จำฟังหลวงปู่จำคำของหลวงปู่ไว้ให้ดีนะ ต่อไปบรรดาคนทุจริตคิดไม่ชอบทั้งหลายจะกลายเป็นศพไม่มีญาติ บางทีก็อาจจะตายเฉยๆบางทีก็หายไปเฉยๆ เพราะอะไรเพราะว่าชะตาของประเทศไทยกำลังก้าวขึ้นสู่สถานะความรุ่งเรือง เวลานี้ทรัพยากรต่างๆที่ไม่เคยปรากฏมาก็ปรากฏขึ้นมาแล้ว เช่นแก้วแหวนเงินทองน้ำมันแก๊สอะไรต่ออะไรเยอะแยะ ค่อยๆขึ้นมาแต่ว่าผลดีที่พึงได้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติก็ต้องคนดีปกครองประเทศ ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวอย่างประเภทร่างรัฐธรรมนูญมีบุคคลบางคนว่าควรจะให้ประชาชนเขามีส่วนร่างประชาชนที่ไหน มันก็มีไอ้คนไม่กี่คนที่หวังประโยชน์ส่วนได้ของตนเท่านั้น บรรดาประชาชนชาวไทยทั้งหมดไปถามเขาแล้ว ส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ส่วนเลวเขาบอกว่าเขาต้องการความเด็ดเดี่ยวความรวดเร็ว อย่างที่รัฐบาลตะเกรียงศักดิ์ทำไว้ น้ำท่วมตัดสินใจช่วยทันทีตั้งงบประมาณพิเศษ น้ำลดส่งแทรกเตอร์ไปไถทันทีช่วยไถและช่วยหว่าน พืชพันธุ์สิ่งใดควรจะให้ทันที ไม่ต้องมานั่งพูดน้ำลายท่วมสภาแล้วเอาเราไปไม่ได้ มีสมัยหนึ่งเขาของไปแจกแก่คนจน เป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีจอบมีเสียมมีข้าวมีเสื้อมีผ้ามีของมีค่ามาก แต่ปรากฏว่าในสมัยนั้นของไม่ได้ถึงคนจน บรรดาท่านผู้แทนทั้งหลายคำว่าผู้แทนนี้ไม่ได้หมายสมาชิกสภาผู้แทนเสมอไป ท่านผู้แทน รัฐบาลทั้งหลายทั้งสมาชิกสภาผู้แทนด้วยที่เรียกว่าสส แล้วก็ข้าราชการด้วย บางราย ที่เขาบอกกล่าวว่ากินจอบกินเสียมกินทรายกินหินกินดินกินผ้ากินของ เอาไปกินสมดไปไม่ถึง นี่คนเลวประเภทนี้เขาจะอ้างประชาชน คนที่อ้างประชาคำว่าอ้างประชาชนรัฐธรรมนูญต้องเป็นอย่างนั้นรัฐธรรมนูญต้องเป็นอย่างนี้ แต่เราไม่ถามประชาชนบอกเขาไม่ต้องการหรอก รัฐธรรมนูญจะเป็นยังไงไม่สำคัญสำคัญที่ฝ่ายบริหารเป็นคนดี เข้าถึงใจประชาชนก็แล้วกัน ที่พูดนี่ไม่ได้ยกย่องรัฐบาลเกรียงศักดิ์ แต่ว่าเห็นว่าทำดีก็พูดว่าดีถ้าทำไม่ดีก็ต้องว่าไม่ดี เพราะหลวงปู่ไม่ได้รับเงินเดือนจากคุณเกรียงศักดิ์ชวนันท์ ว่าหลวงปู่พูดตามความเป็นจริงใครดีชมว่าดี ใครไม่ดีขืนชมผิดคติธรรมของพุทธศาสนา และลูกหลานจงจำไว้ว่าไม่ช้าหรอกเลือดจะหลั่งไหลทับถมพื้นปฐพี เพราะอาศัยคนดีจะฆ่าคนไม่ดี อันนี้หลวงปู่ก็ห้ามไม่ได้เหมือนกัน เพราะเขาไม่ดีมานานเขาจำจะต้องตายกันเสียบ้างนี่มันเป็นเรื่องธรรมดา เหตุการณ์กฎของกรรมพระห้ามไม่ได้ ห้ามได้อย่างเดียวคือว่าห้ามคนทุกคนว่าจงอย่าเว้นการกินข้าว จงอย่าเว้นการกินอาหาร ถ้าใครเว้นการกินอาหารหลวงปู่จะลงโทษถึงประหารชีวิต ก็หมายความจะต้องให้คนนั้นตายไป เพราะอะไรเพราะเขาไม่กินอาหารเขาก็ตายไปเอง จะไปลงโทษหรือไม่ลงโทษก็ไม่จำเป็น คุยกันต่อไปว่ามโหสถได้กราบทูลเตือนพระเจ้าวิเทหราช ให้รีบเสด็จพระเจ้าวิเทหราชรับสั่งให้พลฝึกฝีพายนะ ให้พลฝีพายถอยเรือจากฝั่งแล้วก็ออกไปจากท่า ถ้าอาจารย์ทั้งสี่ก็ตามเสด็จไปในคราวนี้ด้วยไอ้คนห่วยๆนี่ไม่น่าจะเก็บเอาไว้ในพระราชสำนัก พระเจ้าวิเทหราชทรงยินดีมากที่ความปรารถนาของพระองค์ได้สำเร็จลงในครั้งนี้เพราะมโหสถ คือทรงพ้นจากข้าศึก กับได้พระนางปัญจารจันทีราชธิดาของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตอีกด้วย ควายแก่ล่อยาอ่อนคงจะเคี้ยวใหญ่ก็ไม่รู้นะ ทรงปีติสมนัตมากตรัสสรรเสริญคุณของมโหสถว่า อาจารย์เสนกการอยู่ร่วมกับผู้ฉลาดเช่นมโหสถเป็นความสุข มโหสถได้ปลดเปลื้องพวกเราให้พ้นจากความพินาศ เหมือนบุคคลปล่อยนกที่ติดอยู่ในกรง หรือว่าปล่อยปลาที่ติดอยู่ในแห อาจารย์เสนกได้กราบทูลสรรเสริญคุณของมโหสถว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า เป็นความจริงพระเจ้าค่ะบัณฑิตทั้งหลายย่อมนำความสุขมาให้แต่ฝ่ายเดียว ย่อมปลดเปลื้องทุกข์ภัยอันตรายได้เหมือนบุคคลปล่อยนกที่ติดอยู่ในกรง หรือว่าปล่อยปลาที่จุดติดอยู่ในแห เอากันเท่านี้ก็แล้วกัน เมื่อปล่อยนกปล่อยปลาที่ปล่อยนกในกรงปล่อยปลาในแหได้ก็เลิกปล่อยหยุดกันทีดีไหมมันเหนื่อย ที่เหนื่อยไม่ใช่อะไรลูกหลานที่รักก็เพราะว่าเวลามันหมด สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีกับเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุผู้มีคุณทุกคน และขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ถ้าพึงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี